ในช่วงพลวัตอาเซียน เรียนรู้ความเหมือนและทำความเข้าใจกับความต่างของชาวอุษาคเนย์วันนี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ
เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประจำปี 2556 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรมอยุธยาพุทธามหานุภาพ วิสาขบูชา 2556 เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างประเทศไทยและประเทศศรีลังกา ในฐานะที่ทั้งสองประเทศช่วยกันเกื้อหนุน และทำนุบำรุงพุทธศาสนาร่วมกันมาเป็นเวลาช้านาน
ไทยกับศรีลังกาเนี่ยเกี่ยวข้องกันทางพุทธศาสนา เรารับพุทธศาสนามาจากศรีลังกาในนิกายลังกาวงศ์นะครับ แล้วก็มาเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่สุโขทัยมาจนถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ นับเป็นพุทธมามกะ และก็เป็นศาสนาประจำชาติของเรา แต่ทางศรีลังกาเองเนี่ยเขาเสื่อมโทรมลงเนื่องจากพระมหากษัตริย์หรือผู้นำเขาหลายยุคหลายสมัยเนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ จนถึงกับไม่มีพระสงฆ์ที่จะประกอบศาสนกิจได้นะครับ ทางกษัตริย์ศรีลังกาก็ได้ทำพระราชสารมาขอพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ กษัตริย์ไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่จะขอพระสงฆ์ไทยเนี่ยกลับไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่นั่นนะครับ จนเกิดเป็นการสถาปนาพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ขึ้นในโลก แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงวันนี้ครบ 260 ปี โอกาสนี้เราก็ได้เริ่มเฉลิมฉลอง 260 ปี พระอุบาลีร่วมกับทางศรีลังกา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา นอกจากนั้นก็จะมีการแลกเปลี่ยนพระสงฆ์แลกเปลี่ยนนักศึกษา แลกเปลี่ยนสินค้านะครับ รวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนกันครับ
บรรยากาศภายในงานอยุธยาพุทธามหานุภาพ วิสาขบูชา 2556 มีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรม อาทิการฟังสวดพุทธมนต์สรพัญญะ โดยพระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์ศรีลังกา 99 รูป ขณะที่จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญในการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง ตามประเพณีท้องถิ่นดั้งเดิมของชาวศรีลังกา ได้แก่การจัดแสดงปรำพุทธประวัติโทรณาขนาดใหญ่ ซึ่งภายในซุ้มมีการจัดแสดงภาพลำดับเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้ง 9 เหตุการณ์ เริ่มตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน นอกจากนี้ตัวแทนจากประเทศศรีลังกา ยังได้นำศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆมาเผยแพร่ อาทิการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองที่เรียกกันว่า Kandy Dance ซึ่งเป็นการแสดงในโอกาสสำคัญและหาชมได้ยากยิ่ง ด้านประธานในพิธีนายนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเดินทางมาให้การต้อนรับพลเอกซันต้าโกเตโกดา เอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศไทยพร้อมคณะ ก็ได้กล่าวว่านอกจากความเชื่อมโยงด้านศาสนาแล้ว ทั้งสองประเทศก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีในด้านอื่นๆอีกด้วย
นอกจากเรื่องศาสนาแล้วก็มีเรื่องศิลปะวัฒนธรรมการค้าการลงทุนนะ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปศรีลังกาวันที่ 31 พฤษภานี้ ก็จะมีคณะนักธุรกิจไป เกือบ100 คนนะครับ จะไปพูดกันเรื่องธุรกิจทั้งเราไปลงทุนที่นู่นค้าขายที่นู่นและ ไปรู้จักแล้วก็เชิญชวนเข้ามา ทำมาค้าขายด้วยที่นี่เช่นเดียวกัน
พุทธศาสนาถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติของหลายประเทศในอาเซียน ได้แก่ประเทศไทย สปป.ลาว สหภาพพม่า กัมพูชา สิงคโปร์ และประเทศเวียดนาม ซึ่งความเชื่อมโยงด้านศาสนานี้เอง ทำให้ชาวอาเซียนมักประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เนื่องในวันสำคัญในรูปแบบคล้ายคลึงกันถ้าหากนับจากจำนวนประชากรที่นับถือศาสนาพุทธ ประเทศไทยนับว่าเป็นชาติอาเซียนอันดับที่2รองจากประเทศกัมพูชา ที่มีจำนวนประชากรนับถือพุทธศาสนา โดยมีพุทธศาสนิกชนสูงถึง 93.83% ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งสิ่งที่ทำให้คนไทยทำนุบำรุง ยึดถือและสืบทอดหลักคำสอนในพุทธศาสนา นอกเหนือจากความเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ยังเป็นเพราะสถาบันหลักของชาติ เช่นสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ดำเนินการเป็นแบบอย่าง
วาระดิถีที่เป็นมงคลช่วงเทศกาลวิสาขบูชานะอาตมาภาพก็ขอเชิญชวน ญาติโยมทุกท่านมาร่วมบำเพ็ญบุญเป็นพุทธบูชาเนาะช่วงเทศกาลวิสาขะเนี่ยโดยการ แบ่งเวลาให้กับตัวเองเนาะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองโดยการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีไม่ลืมพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่มีอยู่เนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่ว่าเราเรียกว่าแก้วสามประการเนาะ ถ้าเรา ไม่รักษาหรือไม่ชักจูงลูกหลาน หรือครอบครัวไปเนี่ยแล้วใครจะไปล่ะเราต้องปลุกกระตุ้นตั้งแต่ระดับครอบครัวแล้วล่ะ แล้วก็มีการปลูกฝังให้เห็นคุณค่าของ คุณของพระเจ้าที่พระองค์ได้บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชาวโลก โดยเฉพาะความสุขหรือสันติภาพด้านภายในจิตใจของเราเนาะ ความสุข ความสันติภาพภายนอกเนี่ย ถ้าเราเคารพ กฎกติกาพระธรรมวินัยเนี่ยสังคมเราก็จะมีความสงบสุข ถ้าเรามีความสงบสุขด้านภายในแล้วเนี่ย ทางธรรมเขาเรียกว่ามีธรรมวินัยเนาะถ้าเป็นโยมเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีมารยาทชาวพุทธหรือวินัยชาวพุทธเนี่ย กับวินัยก็ไม่ต่างกับอะไรกฎหมายบ้านเมืองเนาะ ถ้าเราเคารพกฎหมายเคารพพระธรรมวินัย โดยน้อมกายน้อมใจของเราไปสู่วัด เพื่อจะขัดเกลาจิตใจให้เป็นผู้ที่มี ความไม่ประมาทนะรู้จักให้ทาน รักษาศีลแล้วก็ภาวนาอบรม จิตใจนะนำสิ่งที่ดีงามไปถ่ายทอดให้แก่ลูกหลานของเราโดยไม่ลบหลู่สิ่งที่ดีงามที่มีอยู่ในวันที่บรรพชนที่เราได้สืบทอดมา เราก็จะมีความสุขแบบวิถีไทยวิถีพุทธนะ เราก็จะไม่หลงวัตถุ ถึงแม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะวุ่นวายยังไงแต่ถ้าเรามีความสุขภายในสงบจิตใจอยู่ด้วยความมีสติ ปัญญารอบครอบ คิดว่าเราก็จะอยู่แบบมีความสุขแน่นอน ลดความเสี่ยงไปเยอะเลยเนาะฉะนั้นญาติโยมทุกท่าน มีโอกาสมาทำบุญวัดไหนก็ตามก็ถือว่าอยู่ใกล้บ้านสะดวกเนาะหรือว่าจะมาทางภาคเหนือก็ยินดีต้อนรับนะทำมาวัดศรีชุมก็ได้นะมาบำเพ็ญประโยชน์ก็ขอ กระตุ้น แล้วก็ให้กำลังใจญาติโยมทุกท่านเนาะ อากาศจะร้อนช่างมันแต่ใจอย่าร้อน ก็ให้มาสู่ในข่วงอารามของวัดต่างๆและบำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญกลางคืนตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตร แล้วก็ฟังธรรมฟังเทศน์กลางคืนก็เวียนเทียนเนาะใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณงามความดีบารมีธรรมที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำในวันวิสาขบูชาและทุกวันทุกวันเนาะก็ขอให้เป็นตบะเดชะเป็นพระ ปัจจัยให้คุณโยมทุกท่านได้มีกำลังกายกำลังใจ ต่อสู้ชีวิตและบรรลุเป้าหมายถึงความดีเหมือนกันทุกคนแล้วก็สมปรารถนาแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะกับช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศของเราค่ะ
ในยุคที่สังคมอุดมไปด้วยข้อมูลข่าวสาร การเข้าถึงต้นกำเนิดข่าวหรือแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการ สามารถลดความเสี่ยงในการรับสารที่ผิดพลาด เพราะข่าวหรือข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ ถูกต้องเที่ยงตรงและฉับไว ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาจึงเป็นต้นกำเนิดของสถานีวิทยุสรานรม สะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างกระทรวงการต่างประเทศและประชาชน ภายใต้ปณิธานเพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
สถานีวิทยุสลาลม เป็นสถานีวิทยุที่พยายามจะออกอากาศเพื่อที่จะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่ากระทรวงการต่างประเทศทำอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นในต่างประเทศ นั่นคือช่องทางที่ประชาชนทั่วไปสามารถรับฟังได้นะครับ ส่วนใหญ่ผู้จัดรายการของเราก็คือข้าราชการที่ทำหน้าที่ต่างๆ ตามกรมกอง เมื่อได้มีการทำหน้าที่แล้วเขาก็พยายามมาเล่าประสบการณ์เล่าผลงานว่าเขาไปทำอะไรบ้าง และงานเหล่านั้นเนี่ยแม้จะอยู่ไกลจากความรู้สึกของคนไทย แต่ความจริงแล้วในที่สุดมันก็จะมีผลกระทบกับประเทศเรานะฮะกับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้า เพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งท่านผู้ชมที่สนใจข้อมูลที่เป็นสารัตถะ นะครับ เป็นเรื่องของความรู้นะครับ ก็สามารถรับฟังได้ผ่านสถานีวิทยุสลาลม AM 1575 นะครับ ซึ่งเราก็มีการจัดควบคู่ไปกับ partner ของเรา คือสถานีวิทยุ VOA เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ฟังข้อมูลข่าวสารที่เป็นภาษาไทย จากผู้จัดรายการของกระทรวงการต่างประเทศ และฟังภาษาเพื่อนบ้านรวมทั้งภาษาอังกฤษจากสถานีวิทยุ VOA ไปด้วยกันนะครับ อยากจะให้ประชาชนไทย สาธารณชนไทย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาสังคม ภาควิชาการ รู้ติดตามและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของการต่างประเทศที่เกิดขึ้น ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปใช่ไหมฮะท่านคงเห็นภาพนะครับว่ามันอยู่ใกล้กับพวกเรามากจนกระทั่งเราคาดไม่ถึงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
วิทยุสรานรมออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยกระจายเสียงด้วยคลื่นความถี่ระบบ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ เปิดสถานีในยามเช้าตั้งแต่เวลา 5:30 น.และปิดสถานีส่งคุณผู้ฟังเข้านอนในเวลา 22:30 น.
และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการที่จะแนะนำติชมรายการ รวมไปถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของชาวอาเซียน สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ หลังข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทาง Media News Channel กับรายการ Asean Vision นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้ว ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน ลากันไปด้วยเกร็ดอาเซียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี เป็นคำทักทายในภาษาไทย มีความหมายว่า Hello ครับ